Get up on the floor, dancing all night long. Get up on.
สวัสดีชาวนำโชคและผู้เจริญทั้งหลายนะฮะผมแมวนำโชคนะฮะ แล้ววันนี้เราก็กลับกันมาในเกมสล็อตแปะแมวนะครับผม แม่ก็จากที่ EP ก่อนที่เราก็ EP แล้วเราก็ได้ไปใช่ไหม ไม่รู้ด้วย EP นี้เราจะได้อยู่หรือเปล่าครับผมกับทุน300ของเรานะฮะ <laughs> โอเคเราก็มาลองเล่นกันดูนะผม ทีนี้เราจะเล่นกันยังไงดีวะพูดถึงทุน300แล้วเราจะทำยังไงให้มันได้ เงินมันงอกเงยดีครับผมเรานี่ สูตรเก่าๆนี่คือใช้มันก็หลายรอบมันก็ไม่คิดจะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดเราก็ต้องมี แต่ <laughs> ถ้ามองในมันก็ไม่รู้จะเอ้ยเอาเลยติดเลยไหมติดเลยติดเลยไม่ติดเลยไม่ติดเลยใช่ไหม ไม่ติดเลยเนาะ โอเคนะ I ว่า I เล่น แบบนี้ I pay โอเค it's broken คือรู้แล้วมันสุดนี้มันก็มัน จะมันเสียได้ไงกันนะช่วงนี้ไม่ค่อยติดเลยฮะ แต่เมื่อวานไปก็ถือว่าโชคดีไปนะที่ว่าติดไม้สุดท้ายเนี่ยแต่วันนี้จะติดไม้สุดท้ายเหมือนหรือเปล่าเพราะเราจะใช้สูตรเดิมเลยนะฮะ โอเค 7.5 แล้ว เราก็จะปล่อย 7.5 ยาวๆยาวไปยาวไปยาวไป ดูมันจะติดหรือเปล่าโอเค ก็บางทีเราก็ควร มัน จะพูดว่าไงดีอะ มันไม่มีอะไรจะพูดนะจริงๆนะ <laughs> โอเคเราดูซิว่าไอ้ทุน300ของเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไหลไปก่อน พอมันไหล ไปแล้วเราก็จะทำการที่จะเก็บมันทีเร็วทีละอะไร200แล้วสวย ไม่รู้ทำไมหาสูตรเล่นไม่ได้เลยช่วงนี้ <laughs> สูตรเก่าๆมันก็ไม่ค่อยจะได้ผลกันแล้วทีนะ ทีนี้ โอ้โหไม่มันมาทีละตัวสองตัวอย่างนี้มันก็ลำบากซะ มันลำบากมากเลยนะ ปีใหม่นี้ว่าจะอุตส่าห์วางแผนว่าจะไปเขาน์ดาวน์สักหน่อยแม่ง ติดล็อกดาวน์ไม่เขาน์ดาวน์แต่มันติดล็อกดาวน์แย่ว่ะ เจออย่างนี้นี่รับไม่ได้เลยนะ ข้างหน้านี่ก็ปวดหลังกันแล้วเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผม ไม่ทราบว่าที่บ้านตู้เย็นเย็นไหมครับ <laughs> ยังเย็นอยู่ไหมครับผม ไม่ <laughs> มีอะไรจะถามแล้วผมกินข้าวหรือยังครับ <laughs> สามารถตอบในคอมเมนต์นะครับ คือจะว่ายังไงดีอะ เนี่ย150แล้วทุกคน ลองดูมันจะไปได้ นี่หรือเปล่าแบบคือถ้าเกิดมีไก่แตกก็โอเคนะ แต่มัน ไม่เป็นไร การที่จะมาอย่างนี้นี่แล้วก็ ยากอะนะ ลองคิดดูว่า โห สวย ลองคิดดูว่าถ้าหากเรา เล่นกันทุกวันเนี่ยมันผมเล่นไอ้นี้เล่นทุกวันอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วนะ มันใช้ระบบคำนวณอะไรในการคิดแท้ มันยากว่ะมันบางทีมันติดบางทีมันเหมือนจะติดแต่ก็ สังเกตหลายครั้งเลยนะว่า ประมาณว่าหนึ่งคนเนี่ย จะติดแค่1วันนะ1วัน1คนนี้ผมเล่นมาหลายวันละ รู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยผม จะมีแมวแตกแค่ครั้งเดียวนะทุกคน แค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเพราะครั้งอื่นๆเอ้ยแต่ได้เว้ยเฮ้ย เพราะครั้งอื่นๆผมเล่นมันก็ไม่มันก็แตกยากกับเรื่องเลยแบบยากมากๆอะไรเอ้ย6 8 90แล้วเว้ย วันหนึ่งแมวแตกครั้งเดียวเองต่อวันผมอะ เฮ้ย ไม่มีอะไรพูดแฮะงั้นก็พูดประมาณว่าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับผมใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ติงติง โอเค มัน ยากเกินไปใช่ไหม โอ้โหแกมจะ ช้าเกินไปแล้ว ไว้ปวดหลังนะเนี่ยเอาจริงนั่งนะปวดหลังมากเลย คือวันนี้ก็ไม่ค่อยได้หนาวเท่าไหร่แต่ มันฟ้าตอนเช้าๆนี่ฟ้ามันแบบตั้งแต่เช้าถึงสายอะไรเงี้ย มันถึงเที่ยงมั้ง ฟ้าร้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดไหมติดไม่ติดฟ้าประมาณเช้าถึงเที่ยงเนี่ยผมสังเกตเลยว่าแม่ง ท้องฟ้ามันมืดแบบครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับผม สุดท้ายมันก็ยังไม่ตกนะตอนเนี้ยผมอยากให้มันตกมากเลยนะจริงๆก็คือแบบ ไม่รดน้ำต้นไม้ไง คือเห็นว่าท้องฟ้ามันเหมือนจะฝนจะตกก็เลยแบบวันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้เอาไว้ตอนเช้า ออกมาทำงานเลย ตู้เย็นยังเย็นอยู่ป่ะครับ <laughs> กลับมาคำถามเดิม <laughs> ไม่ได้ทำ ยังไม่ได้อีกเหรอ 7.5 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่น่ากดเอาเสียเหลือเกิน มันไม่ติดมันยากมากเลยนะเนี่ย ผมว่าเราคงต้องใช้ไสยศาสตร์ช่วยมั้ง <laughs> เดี๋ยว งั้นผมเอางั้นหนึ่งขอรูปนี้ขึ้นเอารูปนี้วางก่อน โอเครูปนี้แหละ เทพเจ้าแห่งการนำโชครูปนี้วางไปแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวซิมันจะติดหรือเปล่า มันต้องมาแล้วเราเอารูปนี้เอ้ยมา ดูสิ <laughs> ช่างมัน เรามีเทพเจ้านำโชคอยู่ข้างกายแล้วเราจะไปกลัวอะไรครับผมมาเลยสิ ต้องลองดูว่าจะติดมันจะได้ป่ะ มาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้วโอ้ยเทพเจ้าแห่งการนำโชคนี่ช่วยผมจริงเลย แม่ ต้องมีเทพเจ้าแห่งการนำโชควางไว้ตรงนี้แหละใช่ <laughs> ดูซิจะไปเดี๋ยวมันจะติดแล้ว ถ้ามีไก่แตกนี่คือแบบผมนี่สบายผมนี่ยิ้มเลยนะจะมีวันนี้จะมีไก่แตกกับเขาหรือเปล่ามีไก่นะตรงนี้ไก่ตรงนี้ไก่ แต่ไม่แตก เฮ้ยวะกดไป อ๋อ แปะถือไก่อุ้มไก่ไปละ40รู้สึกหวั่นใจไงไม่รู้แฮะ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเกินไป77แม่งเอ้ยแย่ว่ะ ฮ่า โอ้ยแย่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  แกมันทิ้งช่วงอ่ะมันทิ้งช่วงอ่ะ เอ้ยจะได้กับมันได้ทุนคืนแล้วเปล่าเนี่ยได้ทุนอย่างนั้นก็ มองในแง่ดีนะก็ได้ทุนคืนนะแต่กำไรเราจะเท่าไหร่กันเชียวเราจะได้กำไรเท่าไหร่วะเนี่ย รอบสุดท้าย ฮะ กำไรเท่าไหร่วะ กำไร100อะ กำไร101ท่านผู้ชมกำไรเราได้ตั้งกำไรตั้ง101แน่101เลยนะเว้ยท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวหยุดก่อน งั้นคงต้องรอพรแค่นี้แล้วกันนะผม แม่ง แย่ว่ะ มาที่เรายังต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย